สวัสดีค่ะ กระแตน้อยมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยได้หนังงัวมาพี่น้อง ได้หนังงัวมาจี่ต้มเรียบร้อย จะอ่อมขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กไปเก็บมาต้มเอง ต้มสองน้ำ ต้มจนเปื่อยแล้ว มื้อนี้ใส่หัวสิงไค พริกสด แล้วก็มีผักอีตู่ ลืมฮอดชื่อ <laughs> ได้อันหัวผักบัว แล้วก็ใบผักบัว แล้วก็มีผักชี เพื่อให้มันหอม นี่น้ำยานาง ใส่กับข้าวเบื่อ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง ตำพริกกับหัวสิงไคก่อน เสียงหยังแน่เนาะ ตำเอาแบบพอบวบๆ บ่เอาแหลกคัก ตักลงในนี้เลย เอาผักขี้เหล็กลงไปเลย มันเปื่อยแล้ว เอาลงโลด โอ้ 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 ใส่หนังงัวลงไป อ่ะ ไป เดี๋ยว ปรุงก่อน ใส่ผงชูรสก่อน ใส่จักหน่อย จะใส่ปลาแดก บ่ทันปรุงนัวปานใด เอาไปค้างไฟ หม้อฟดแล้ว หม้อกำลังฟดเบะๆ ใส่หัวผักบัวลงไปก่อน คน มันหอมแล้ว จากนั้นใส่ผักบัว แล้วก็ผักชีลงไป ใส่ผักอีตู่ลงไปพร้อม ใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักชี ผักหอมบัว เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ กระแตน้อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อ่อมขี้เหล็ก แล้วก็มีแจ่ว แจ่วปลาแดก แจ่วบักพริก พริกหยวก เอามากินกับลวกดอกแค เก็บดอกแคอยู่หน้าบ้าน มาลวกกินกับ มื้อนี้ผักบ่มีหยังหลายพี่น้อง เพราะว่าใส่ไปในอ่อมขี้เหล็กคือผักชีแล้วก็ผักบั่ว เอา มาแซ่บๆ นำกันค่ะ
มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ โอ้ย ปวดตัว
ติบข้าว เอาข้าวมาไว้ทางหน้า เคยจกอยู่ทางข้าง หันแบบ เป็นจั่งใด ตัว พุ้นน่ะ หนัง ใส่หนัง ปาด
ที่แรกอายตัวๆ เนาะ นั่นเย็นเลย
จ้ำ
หนังเปื่อยดีขนาด
แจ่วปลาแดกก็แซ่บนะ
แจ่วปลาแดก
กับลวกผัก ผักมันเก็บมาใหม่ๆ นั่นแหละหวาน คืออุดตัวคักแท้ แล้วติดทาง ถ้าพี่น้องบ่มักแบบอุดตัวคักนี่ ใส่ข้าวเบือจักหน่อย แจ่วปลาแดกก็แซ่บ
หอมปลาแดกเนาะ
มันหวานเลย
ตำปลาร้าก่อน
นะ แซ่บบ่แจ่วปลาแดก
ครับ
ตัวแซ่บ มันก้อยทางนี้บ่
ขมนี่เลยพอดีเนาะ บ่ขมแฮงเด้
ผักขี้เหล็กนี่ มันจะเป็นผักขี้เหล็กยอดเขียวอ่อนเนาะ เพิ่นว่าอัน แบบยอดออกแดงๆ มันขมแฮง
มันต้องหายอดสีขาวๆ
แบบว่าหยังก็ มันคล้ายๆ กับว่ามันต้มบ่จืด
โอ้ หนังมัน
แจ่วปลาแดกตอนก็เฮ็ดแบบง่ายๆ ฟักปลาแดกแล้วก็ตำพริกหยวกใส่ ใส่ผงชูรส
โอ้ย ผักชี
ตอนยาว
แดงๆ นี่กัดเด้เนาะ <laughs> คือถึกใจขนาด
ยำหนังกรุบๆ เลย แบบต้มได้พอดี
จ้ำเป็นเปียมอยู่
<laughs> พุ้นน่ะ หนัง ใส่หนังหลายๆ
ซดอ่อมผักขี้เหล็กแล้ว ไปกินดอกแคหวานในดอกแค
ดอกแคมันหวานอยู่แล้ว
มื้อนี้นั่งหันหลังใส่กระต๊อบเนาะ เพิ่นนั่งเทิงกระต๊อบ หันหลังใส่เอา
เห็นยอดผักขี้เหล็กงามๆ อยู่ข้างบ้าน ไปเก็บมาอ่อม แซ่บ โอ้ <laughs> จ้ำจนถ้วยแดง
เอาตอนพริกไปก่อน
เอาให้ซดใส่ กับหนัง ตักมาใส่เต็มถาดนี่เบิดบ่
นี่
หอมผักชี เพราะว่าใส่ผักชีหลาย คือบ่อยากกินนะ
จ้ำเน้นๆ ก่อน
<laughs> จ้ำเน้นๆ ตอนหนังมีแต่ตอนใหญ่ๆ อ่ะ มันจะเอาอันกระดาษทิชชู่มา สดเลย บาด แซ่บ หนังมันๆ อ่อมใส่อันหยังเกาะ อันเนื้อเศษ ใส่เนื้อเศษ เนื้ออันนั้นก็ได้คือกัน ก็แซ่บ เนื้อเศษนี่มันจะมันๆ
อ่อมผักขี้เหล็กมื้อนี้ ใส่กับบรรยากาศยามเที่ยงคือเก่าครับมื้อนี้ ขมอำลำจักหน่อยเนาะครับเนาะ ใส่กับแจ่ว
แล้วมีแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกตอนมาพร้อม ใส่อันตำพริกหยวกใส่ แล้วก็มีลวกดอกแคมากินกับ เอาลวกมาหลายเติบ ก็กินบ่เบิด <laughs> กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ